สวัสดีเด้อจ้าแม่ต่ายก็ อุ้ยพาเด็กน้อยออกมา เดินเล่นข้างนอกพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแม่ต่ายจะตอบคลิปเอ่อ ทำเป็นคลิปเด้อจ้ามีเอ่อเพิ่นมาถามเอ่อเรื่องหนึ่งเดี๋ยวหนูจะตอบเด้อจ้าเด้อ ก็ มีอันน่ะพี่คนหนึ่งเพิ่นเขียนมาถาม ถามว่าเอ่อ บ้านบ่ได้อยู่ฟรีบ่ว่าซั้น <coughs> แล้วก็เห็นช่องอื่นช่องหนึ่งก็คืออิหยังอยู่บ้านฟรีอันนี้แม่ต่ายบ่รู้เด้อว่าเพิ่นหมายความว่าช่องใดแต่แม่ต่ายอยากบอกว่า เอ่อ <laughs> บ่ได้อยู่ฟรีจ้าอันใดก็บ่แม่นฟรีจ้า ค่าค่าบ้านค่าเช่าบ้านก็เสีย ก็เสียเอง <laughs> แล้วก็ค่ากับข้าวก็เสียเองจ้ะพี่น้องคะบ่มีคำว่าฟรีจ้ะ มันจะหาคำว่าเอ่อบ้านอยู่ฟรีเนี่ยมันหายากเด้อจ้ะแม่ต่ายจะบอก นอกจากอาจจะมีอิหยัง ฉุกเฉินอิหยังซี้น่ะแต่ถ้าถามว่าเขาให้อยู่ฟรีตลอดชีวิตอั่นคงจะไม่อะจ้ะ แล้วก็มันบ่มีดอกจ้ะคำว่าอยู่ฟรีเนาะก็แม่ต่ายก็ขอเว้าให้พี่น้องฟังกัน ที่เพิ่นมาถามหนูก็ขออัดเป็นคลิปเด้อจ้ะเด้อบ่รู้ว่าจะตอบจั่งใดเพื่อเพิ่นสิได้เข้าใจ <coughs> อยู่เมืองนอกมันก็เอ่อ เขาเรียกว่าหยังอะพี่น้อง เอ่อ ค่าครองชีพมันสูงแม่ต่ายก็เคยพูดอยู่เนาะจ้ะเนาะเอ่อ แค่หาบ้านเช่านี่เอ่อก็ยังหายากบ่แม่นแบบว่าเรา เอ่อผู้ใดมีเงินแล้วก็สิไป อั่น เอ่อเช่าอยู่ได้เลยจั่งซี้มันต้องต่อคิวเขาเอ่อ ให้เป็นคนต่อคิวต่อคิวจั่งซี้น่ะบางคนต่อคิวสิบสิบห้าปีก็ยังบ่ได้บ้านเช่าน่ะก็เลย เอ่อได้ซื้ออิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะพี่น้องมันบ่แม่นหาบ้านได้ง่ายแล้วก็แฮ่ง เอ่ออยู่เมืองนอกเอ่อเพราะว่าทุกคนเขาก็ให้สิทธิ์ทุกคนน่ะเนาะต่อคิว บางคนต่อคิวยี่สิบยี่สิบห้าปีนี่แฮ่งอยู่เมืองหลวงนี่มันหาบ้านบ่ได้ง่ายนอกจากไปยืมเงินธนาคารก็ซื้อเอาแล้วก็มาเอ่อ ส่งผ่อนอิหยังธนาคงธนาคารก็ว่ากันไปจั่งซี้แม่นบ่ล่ะแต่ถามว่าอยู่ฟรีนี่มันบ่มีจ้ะ ถ้าสิไปอยู่นำหลวงนี่หลวงก็บ่ได้ให้อยู่ฟรีตลอดชีวิตมันบ่มีดอกจ้ะ <laughs> ให้อยู่ก็ให้อยู่อิหยังชั่วคราวจั่งซี้น่ะเพราะว่าด้วยความฉุกเฉินอันนั้นอันนี้อิหยังก็ว่ากันไปแต่ถ้าว่าของรัฐบาลจะมีแบบให้อยู่ฟรีมันบ่มีเด้อจ้ะเด้อ มัน ขนาดผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นปลดเกษียณมาเพิ่นก็ยังได้เสียค่าบ้านค่าเช่าของเพิ่นน่ะพี่น้องขาเนาะค่าอยู่ค่ากิน กับข้าวมันก็บ่แม่นว่าฟรีฟรีมันหนูก็บ่เข้าใจว่า <coughs> เอ่อหนูตอบคำถามถูกบ่แต่หนูอยากจะบอกว่าเอ่อมันบ่มีฟรีจ้ะแล้วก็แม่ต่ายก็บ่ได้อยู่บ้านฟรีเอ่อที่เพิ่นจะคิดว่าเอ้าคืออั่นเบิ่งลักษณะคือแบบอยู่บ้านฟรี <laughs> บ่มีฟรีจ้ะ หาด้วยลำแข้งเจ้าของหาใช้หายืมหาทุกสิ่งทุกอย่างตามพี่น้องรู้ล่ะจ้ะแล้วก็ เอ่อจัดเอ่อวินัยในชีวิตเจ้าของเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ไป ทำให้ หนูพูดถึงตัวหนูเนาะบ่ได้ได้ให้ทำติดอั่นแบล็กลงแบล็กลิสต์อิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะเรา ก็ <coughs> เอ่อ ก็ เสียเสียรายจงรายจ่าย ค่าบงค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ ค่าอยู่ค่ากิน เออค่าโรงเรียนเอ่อ เอ่อลูกเข้าอนุบาลอิหยังจั่งซี้ค่าเสื้อผงเสื้อผ้าลูกทุกสิ่งทุกอย่างล่ะจ้ะเสียอินเตอร์นอกอินเทอร์เน็ตเองทุกอย่างล่ะพี่น้อง <laughs> หนูบ่ได้อยู่ฟรีเด้อตามที่หนู ที่หนูอั่นเคยเว้าให้ฟังเคยพูดให้ฟังถ้าเราบ่มีเงินสำหรับหนูบ่มีเงินหนูบ่มีเงินเดือนเนาะจ้ะเนาะหนูก็ยังได้เอ่อเรียนหนังสือก็ยืมเรียนพร้อมจั่งซี้ส่ำว่ากู้เรียนน่ะพี่น้องเอามาใช้อยู่ใช้กินใช้อั่นการลงการเรียนซื้อ เอ่อ อั่นมันต้องของมันต้องได้ใช้ต้องซื้อคอมเอ่อเพื่อการเรียนอิหยังจั่งซี้แล้วก็อุปกงอุปกรณ์การเรียนสมุดเล่มหนึ่งมันก็บ่แม่นถูกถูกสี่ร้อยโครนน่ะต่อต่อละต่อต่อละเอ่อเล่มบางเล่มก็ห้าหกร้อยโครนแม่นบ่ล่ะเออ หนูสิเอาเงินมาแต่ไสหนูก็ต้องยืมยืมเงินกู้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 ยืมอะเนาะพี่น้องเนาะเออแต่เราต้องจัดให้มันเป็นระเบียบบ่แม่นว่าเราจะไปใช้ฟุ่มเฟือยอันนั้นอันนี้เนาะก็ ก็คือสำหรับเรามีเงินเดือนแล้วเราก็จัดให้มันเป็นระบงระเบียบเสียค่าบงค่าบ้านอ่าค่าอยู่ค่ากินไปแม่นบ่ล่ะเออการเรียนก็คือกันจัดให้มันเป็นระบงระเบียบเออก็ไปโรงเรียนจั่งซี้เนาะเออถ้าขาดเรียนหลายเขาก็หักหักคะแนนหักหักอันอันมีสิทธิ์ที่เขาจะหักคะแนนบ่ให้เรายืมอีกอิหยังจั่งซี้มันมีหลายอย่างจ้ะพี่น้องคะโอเคค่ะพี่น้องคะแม่ต่ายก็มาเว้าส่ำนี้เนาะหนูก็ตอบได้ที่หนูตอบได้เนาะจ้ะเนาะ เอ่อคือ ไม่ได้อยู่บ้านฟรีค่ะเอ่อบ่ต้องเอาหนูไปเปรียบเทียบกับช่องใดดอกจ้าหนูนั่นก็อยู่กับอั่นลูกเป็นครอบครัวเล็กเล็กกันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่กับลูกสองคนเนาะจ้ะเนาะก็รวมกันก็เป็นสามคนในบ้านหลังนี้หนูก็เป็น ส่ำว่าหัวหลักของครอบครัวเลยล่ะพี่น้องคะก็ทำทุกอย่างตามพี่น้องรู้เนาะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสู้ๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณมากๆค่ะ